Are you going for the exit?
สวัสดี พี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านครับ ผมพาพี่ๆทุกท่านมา ที่วัดพระแก้วครับ วันนี้ผมอยู่ในวัดพระแก้วเลยครับ มองไปทางไหนก็มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ โดยเฉพาะคนจีนนะ เยอะจริงๆครับ วันนี้ พรุ่งนี้ก็ตรุษจีนนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นด้านข้างพระอุโบสถครับผม นักท่องเที่ยวชาวจีนก็ไปหลบร้อนครับ เต็มเลยครับพี่ๆ อากาศร้อนครับ ปาดเหงื่อกันเลยทีเดียวครับ โอ้ร้อนมากๆครับ แต่ก็ นักท่องเที่ยวไม่ได้ย่อท้อเลย เยอะจริงๆครับ บริเวณนี้เป็นด้านข้างนะครับ ทุกคนก็ร้อนครับ พัดบีกันใหญ่เลย ร้อนมากๆ หลายๆคนก็ไม่กลัวร้อนนะครับ ขอให้ได้ถ่ายรูปนะฮะ บริเวณนั้นนักท่องเที่ยว หลายคนนะครับ ชอบไปถ่ายรูปนะ สวยมากๆครับ เป็นมุมที่หลายๆคนชอบมากๆ มากี่ครั้งก็เห็นนักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปบริเวณนั้นแหละครับ รอบๆพระอุโบสถก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวแล้วครับ เยอะเลยทีเดียว เนี่ยครับ เต็มหมดนะครับ หลบร้อนในร่มกันเยอะแยะเลยครับ อากาศค่อนข้างร้อนครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้นะ นักท่องเที่ยวมาเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ มาเป็นคณะ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ บอกได้เลยว่าคึกคักสุดๆครับ เป็นวันธรรมดาแต่โอ้โหนักท่องเที่ยวชาวจีน เต็มไปหมดเลยครับ คงจะมาฉลองเทศกาลตรุษจีนที่เมืองไทยครับ บริเวณนี้คือด้านหน้าพระอุโบสถนะครับ สุดยอดเลยครับ สุดๆเลย ตรงนี้ก็เป็นประตูทางออกพระอุโบสถครับ คนจีนเยอะมากครับ ตรงนี้ก็ประตูทางออกครับ หลายๆคนลงมาด้านล่างแล้วก็ มาสวมรองเท้าครับบริเวณนี้แหละครับ ด้านหน้าคึกคักมากๆนะครับนักท่องเที่ยวถ่ายรูปกัน ช่วงเทศกาลตรุษจีนครับ
来，我们呢进去里面不可以照相，OK 吗？不可以照相啊，OK。
อีกวันสองวันก็ตรุษจีนแล้วครับนักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ ผมไม่ได้มาวัดพระแก้ว หลายวันครับวันนี้ก็เลย ถือโอกาสพาพี่ๆมา เที่ยวชมบรรยากาศครับ พอเห็นแล้วก็ โอ้ยคนเยอะจริงๆครับ ที่โล่งๆก็คือนักท่องเที่ยวไปหลบอยู่ในร่มนะครับ อยู่ที่พระระเบียงซะส่วนใหญ่นะครับเยอะๆก็ อยู่ที่พระระเบียงหมดแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็น โบชัวเป็นเอกสารที่แจกให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ จะเป็นภาษาจีนภาษาไทยภาษาอังกฤษ เกาหลีมีหลายๆภาษาเลยครับ ชาวต่างชาติก็จะเข้ามาแล้วก็เนี่ยประตูนี้นะครับเขาจะมาโผล่ที่ประตูนี้ครับ แล้วก็ จะได้เอกสารนะครับแนะนำเป็นแผนผัง การเที่ยวนะครับว่าจุดไหนจุดไหนมี สำคัญสำคัญบ้าง ก็จะได้โบชัวร์มาและจะได้ไปเที่ยวถูกที่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเยอะมากๆครับ แล้วก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวมากๆเลย งดงามมากๆครับตรงนี้ ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆด้วยนะครับผม และก็ฝากพี่ๆชมคลิปให้ด้วยครับ ไว้ ติดตามแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ